ความรู้นอกห้องเรียน ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วันนี้จะมาแนะนำเมล็ดพืชพื้นบ้านสู่อาหารแสนอร่อยกันค่ะ เมล็ดพืชพื้นบ้านไม่ได้เป็นเพียงวัตถุดิบในครัวเรือน แต่ยังอุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เมล็ดพืชบางชนิดให้ทั้งความมัน กลิ่นหอม และรสชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว สะท้อนวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และการสืบสานวัฒนธรรมผ่านอาหารจานพื้นบ้าน วันนี้เรามีตัวอย่างเมล็ดพืชสองชนิด ซึ่งคนในท้องถิ่นนิยมนำเมล็ดมารับประทานกันค่ะ 1. คือชะเนียง หรือมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นว่า เนียง เนียงนบ พะเนียง ตะเหน่ซะ บะตึงยาง มะตึงยาง ในภาคใต้ของประเทศไทย ลูกเนียงมักถูกนำมาใส่ในแกงส้ม หรือแกงเหลือง โดยช่วยเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมเฉพาะให้กับอาหารจานนั้นๆ ค่ะ เมล็ดอ่อนของลูกเนียงมีรสขมฝาดเล็กน้อย และมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว นิยมรับประทานแบบสดร่วมกับน้ำพริก เช่น น้ำพริกกะปิ 2. มะแขว่น หรือมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นว่า บะช่วง พริกหอม มะข่วง มะแข่น ลูกระมาศ ผลตากแห้ง นิยมนำมาใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหารพื้นบ้าน ในภาคเหนือนิยมใช้ปรุงกับเครื่องเทศต่างๆ ใส่ในลาบ ซ่า แกง และน้ำพริก โดยให้รสเผ็ดร้อนซ่าเฉพาะตัว พร้อมกลิ่นหอมแบบสมุนไพร ช่วยเพิ่มรสชาติและเสริมกลิ่นให้อาหารมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เมล็ดพืชพื้นบ้านจึงไม่ใช่แค่ต้นทางของอาหาร แต่คือรากเหง้าของบรรพบุรุษ เป็นการสืบสานความยั่งยืน และอัตลักษณ์ของชุมชนไปพร้อมกันอีกด้วยค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรอีกนั้น โปรดติดตามกันเยอะๆ นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย